สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเช้าฟาร์มเย็นฟาร์ม DIY ครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ในวิถีชีวิตของการชงกาแฟในไร่อยู่นะครับผม แต่อุปกรณ์ที่ผมจะนำมาใช้ชงในวันนี้เรียกว่า AeroPress หรือว่า AeroPress Aero Aero อะไรประมาณนั้นนะครับผม ลักษณะของมันก็จะเป็นกระบอกคล้ายๆกระบอกฉีดยาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาชง กาแฟด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่า AeroPress ในเมนูนมที่เรียกว่าลาเต้นะครับผม หรือว่ากาแฟลาเต้นั่นเองนะครับผมเรามาลุยกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับการชงด้วย AeroPress นะครับก็มีกาแฟคั่วนะครับผมที่ผมคั่วไว้คราวที่แล้วก็มีอยู่2ตัวนะครับ เป็น คั่วกลางกับคั่วเข้มนะครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากดูคลิปคั่วกาแฟก็สามารถย้อนไปชมได้ในคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะครับผมขึ้นลิงก์ไว้แถวนี้นะครับผมรวมถึงทั้งวิธีชงกาแฟแบบดริปด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะเลือกใช้กาแฟตัวเข้มนะครับ เพื่อ ชงกาแฟแบบ AeroPress เป็นเมนูลาเต้นะครับผม อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็จะมีนี่นะครับ ที่บดกาแฟเก่าๆสักหนึ่งตัวนะครับผม นี่นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ผมแนะนำไปยังครับท่านผู้ชม แนะนำไปแล้วเหรอครับ โอเคครับ เรามีกระบอก AeroPress นะครับผม ชิ้นต่อมาก็คือที่เราต้องใช้นะครับ เป็นกระดาษกรองนะครับ ที่ใช้สำหรับ กับกระบอก AeroPress ตัวนี้นะครับ กระดาษกรองก็จะเป็นลักษณะ แผ่นกลมๆแบบนี้นะครับ ใช้สำหรับใส่เข้าไปที่ ส่วนนี้ของกระบอก AeroPress นะครับผม โอเคครับ ชิ้นต่อมาก็คือ มี ช้อนตวงกาแฟนะครับผมสำหรับใช้ตวงกาแฟหรือถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีตาชั่งได้ก็จะดีนะครับผม แล้วก็มีไม้พายสำหรับกวนกาแฟในกระบอก AeroPress ตัวนี้นะครับผม ชิ้นต่อมาก็มีกาต้มน้ำร้อนทั่วไปนะครับผมใช้แบบไหนก็ได้ครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่เลยนะครับ ตัวที่ผมกำลังตั้งไฟอยู่ร้อนๆ ตัวนี้เราเรียกว่าหม้อสตรีมนมนะครับผมสำหรับไว้เป่านมให้เป็นฟองเพื่อเทออกมาเป็นเมนูลาเต้นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็คือเหยือกสตรีมนมนะครับเราใช้คู่กับนมรสจืดแบบนี้นะครับผมขั้นแรกเราก็ ตั้งน้ำรอไว้ก่อนเลยนะครับ น้ำในกานะครับ เพื่อเตรียมสำหรับการชงกาแฟก่อนนะครับ ยกหม้อสตรีมตัวนี้ลงมาพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตวงกาแฟกันนะครับผมท่านผู้ชม แน่ กาแฟจะเป็นกาแฟแบบคั่วเข้มนะครับผม ตัวนี้นี่ก็ประมาณ 18 กรัมนะครับ ใส่ไปอีกนิดหนึ่งก็ได้ครับ ประมาณ 20 ที่ผมเลือกมาใช้นะครับ และขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำการบดกาแฟกันครับท่านผู้ชม เราก็ทำการ เทกาแฟลงไปในที่บดแบบนี้นะครับนี่ เราไปนั่งบดกันครับ นั่งบดกันให้เหงื่อแตกไปเลยครับท่านผู้ชม สำหรับการชงแบบ AeroPress นะครับท่านผู้ชมผงกาแฟที่เราจะบดนี่มันก็จะละเอียดกว่าการชงแบบดริปขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาในการใช้ที่บดมือหมุนแบบนี้ก็จะนานขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม ได้เหงื่อได้กล้ามได้ความร้อน ไปกันครับ อย่าไป อย่าไปอย่าไปอย่าไปมาขึ้นแถวละหมุนมารอบละหมุนมารอบละหมุนมารอบละอย่าไปอย่าไปอย่าไปหมุนไปหมุนไปลุยลุยมาดิลงไปแล้วไม่สุดท้ายลงไปแล้วหาเลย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 ไปเลยเอาเลยหมดเลยหมดเลยไม่สุดท้ายละไม่สุดท้าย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 เข้าเลยเข้า ไม่เข้าเส้นชัยเครื่องแรงมาหน่อยครับท่านผู้ชม <laughs> ท่อหลุดเลย นี่ก็กาแฟที่เราใส่ไว้ในเครื่องบดกาแฟก็ หมดลงไปแล้วครับท่านผู้ชม ลักษณะของผงกาแฟที่ได้ครับผมนี่นะครับ มันก็จะละเอียดกว่าการที่เราชงกาแฟแบบดริปนิดหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปเราก็ ประกอบกระบอก AeroPress ที่เป็นชิ้นส่วนมาเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ ของผมจะใช้วิธีตั้งหงายไว้แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการวอร์มน้ำร้อนลงไปใส่กาแฟลงไปที่ด้านในตรงนี้นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดอีกสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมกำลังปุดแล้วกำลังปุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วแย่แล้ว แย่ไม่ได้ ครับท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้น้ำในกลางผมนี่ก็เดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการพักหม้อ สลับเป็นหม้อสตีมขึ้นมาตั้งไว้แทนนะครับผม ตั้งไฟรอไว้นะครับ ขั้นต่อไปเราก็เอา กระดาษกรองแบบนี้นะครับใส่ลงไปตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชม เพื่อที่จะทำการ ล้างกระดาษแล้วก็ตัวนี้ผมจะวอร์มแก้วไว้ในตัวเลยนะครับผมแก้วที่ผมจะใช้สำหรับชงนะครับ นี่เราก็ล้างกระดาษกรองไว้นะครับ น้ำที่ผมจะใช้ในการชงกาแฟ เมนูลาเต้ตรงนี้นะครับผมก็จะใช้ประมาณ 45 ml นะครับผม อันนี้ผมมีแก้วตวงนะครับ ก็จะสะดวกหน่อยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมมีตาชั่งมีอะไรก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับผม แล้วแต่อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ นี่นะครับ 45 ml แล้วผมจะใส่กาแฟลงไปนะครับ <coughs> ผมจะใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ warm โหล AeroPress นิดหนึ่งนะครับนี่ให้มันร้อนนะครับ เป็นการ warm อุณหภูมิก่อนชงกาแฟจริงนะครับ warm อุปกรณ์ warm เครื่องมือเรานะครับผม โอเคครับ อีก 45 ml ครับผม เพื่อที่จะทำการชงกาแฟจริงจังแล้วครับ บาบเขาให้นี่ท่านผู้ชม แล้วก็นี่ครับ กาแฟที่เราบดไว้ครับ กรวยครับ ตัวนี้มากับหลอด AeroPress นะครับ ที่เราซื้อมาไว้สำหรับกรอกกาแฟลงไปแบบนี้นะครับผม ได้ที่แล้วเราก็ผมจะทำการวนน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม คนมันด้วยไม้พายตัวนี้นะครับผม ไม้พายตัวนี้ก็มากับกระบอก AeroPress นะครับ ไปครับท่านผู้ชม คนแค่ให้น้ำกาแฟมันพอชุ่มฉ่ำพอนะครับ ตรงนี้ถ้ามันข้นหรือว่ามันหนืดไปเราก็สามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะครับผม ผมต้องเติมเข้าไปอีกนิดหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมน่าจะตวงพลาด แต่ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ถ้าเราจะชงเป็นเมนูกาแฟนมนะครับผมท่านผู้ชม โอเค แล้วผมก็จะทำการลดหลอดลงมานิดนึงครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมระวังด้วยนะครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ บางคนอาจจะไม่ลด ระดับหลอดลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่ ขั้นต่อไป ตัวกระดาษกรองที่เราลวกน้ำไว้ที่ฝางนี้นะครับ ก็สะบัดน้ำทิ้งครับท่านผู้ชม สะบัดให้มันแห้งให้มันหมาดนิดนึงนะครับ แล้วก็จัดเรียงกระดาษใหม่ให้สวยงามนะครับท่านผู้ชม ปิดฝาไป ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ1นาทีกว่าๆนะครับผม จับเวลาไว้เลยก็ได้ครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวประมาณ1นาที 20-30 วิ เราก็จะมากดกาแฟใส่ลงไปในแก้วตัวนี้นะครับผม ท่านผู้ชม แก้วที่เราทำการวอร์มน้ำนี่ไว้นะครับ ตั้งไว้เลย จะได้ไม่ลืม ตรงนี้หม้อที่เรา steam นมก็ ใกล้ได้ที่แล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็ warm มันไปนิดนึงนะครับ warm ไปเรื่อยๆครับ เพราะหม้อตัวนี้ถ้าไม่ warm ไว้นี่มันจะ ไม่ค่อยเฟี้ยวนะครับท่านผู้ชม มันจะเป่านมไม่ค่อยได้นะครับ มันเก่าแล้วด้วย เป็นแบบพกพาเลยครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราผมจะทำการ เตรียมนมที่จะทำการ steam ไว้เลยนะครับผม ปริมาณนมที่ผมใช้ก็คือประมาณที่ 90 ml นะครับท่านผู้ชม 90 ml แล้วเดี๋ยวมันไปชนกับกาแฟที่เราทำช็อตเอาไว้ในกระบอก AeroPress เนี่ย ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 100 ถึง 110 ml นะครับผม นี่ครับ 90 ml นมที่ผมทำการ steam ไว้นะครับ อีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน เป็นคนชอบแถม กินเองก็ได้ ตอนนี้ก็ AeroPress ที่เราทำไว้ก็ได้ที่แล้วครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาทำการกด กาแฟจากกระบอก AeroPress ลงไปในแก้วนะครับผม นี่นะครับ ป๊าดก็ให้ นี่เราคือปริมาณน้ำกาแฟที่เราได้มาจากการกด AeroPress นะครับผม ก็น่าจะอยู่ประมาณที่ 20 ml นะครับผม ขั้นต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการ steam นมนะครับ ด้วยหม้อ steam ตัวนี้นะครับเร่งไฟนิดนึงครับ แล้วตรงนี้นะครับท่านผู้ชมหม้อ steam นมที่เราตั้งไว้ก็ได้ที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการ steam นมกันนะครับ หาที่เคาะนมนิดนึงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือเมนู ลาเต้ที่เราได้กันในยามเช้านี้นะครับผมเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับผม ซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสมกับการชงกาแฟมากเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับเมนูกาแฟรับไปเลยครับผม ไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมผมก็แทกที นี่ก็คือกาแฟลาเต้ที่เราได้จากการชงด้วยกระบอก AeroPress ตัวนี้กับหม้อสตีมนมของพวกเรานะครับผม ก่อนจะได้กินนี่เล่นเอาเหงื่อแตกเลยนะครับผมกาแฟลาเต้ท่ามกลางขุนเขาของพวกเรา ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เป็นการชงกาแฟด้วยกระบอก AeroPress แบบนี้นะครับผมชงกาแฟกินอยู่บ้านนะครับผมกับกาแฟคั่วเข้มที่ผมได้ทำการคั่วเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมถ้าท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube Channel เช้าฟาร์มเย็นฟาร์ม DIY ด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปกินกาแฟครับท่านผู้ชม เฮ้อ มา